มาในบ้านนี่ นี่สิโดนตีเด้นี่ นี่ เพื่อดื้อเข้ามาในบ้านโดนตีเด้นี่ โดนตีเด้นี่ นี่ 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 โดนตี ใครจะโดนตีฮะ ใครจะโดนตีเนี่ย ใครดื้อเนี่ยฮะ ใครดื้อออกไป ใครดื้อ หมูตุ๋นดื้อบ่ ไปแน่ แน่ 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 ออกไป นี่ ดื้อบ่ นี่ เดี๋ยวจะโดนตี นี่พูดไม่รู้เรื่องนี่ เอา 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 ไปแล้วนู่น <laughs> จะโดนตี ใครจะโดนตีวะ นมก็กินหมดเกลี้ยงเลยนี่ นมนี่ แทะกระดูเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กระดูใหญ่ไปเลยกะย่ำได้เบิ่งนู่น แทะกระดู นี่ นั่น ตุนเอ้ย ตุน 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 หมูตุน หมูตุน นั่น แทะกระดูกนั่น นั่น ดู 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 นั่น นั่น เอากระดูกมาจากไหนไม่รู้มาแทะนี่ นี่ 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 เดี๋ยวหายหนาวแล้วจะอาบน้ำให้แล้วนี่ ซื้อยาสระ ยาอาบน้ำมาแล้วนี่ เดี๋ยวหายหนาวต้องอาบน้ำนะตุนนะ นะ ขนไปโดนอะไรเนี่ย ฮะ ไปโดนอะไรมา นั่น ติดคอแล้ว ติดคอแล้ว น่าตี แต่สั่งบ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นตาตีแท้ๆ ของนั่นน่ะ นั่น เคี้ยวผิดหรือวะนี่ งับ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 นี่ ขนเพิ่นไปทื่อเผื่อมาบ่นี่ ขนเพิ่นน่ะ ฮะ ไปลากเผื่อมาบ่ขนน่ะ ปล่อยไว้ธรรมชาติเลยจ้ะ นอนก็นอนอยู่จังซี่ละนี่ ก็นอนจังซี่ละ ปล่อยธรรมชาติเลย กินนมมื้อละสองกล่อง เช้ากล่องเย็นกล่อง นมโรงเรียน นมโรงเรียนตากล้อง ตากล้องน้อยเอามาเถอะ ลูกหมาเพิ่น ดื้อคักแท้ นั่น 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 ขนไปทื่อเผื่อมานี่เหรอ ไปม้วนเผื่อมา ม้วนอยากมาต่อยบ่ <laughs> ตามนี้นะจะรีวิวหมูตุ๋นให้เบิ่ง มันกำลังดื้อ คนเข้ามานี่เห่าบอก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  จ้ะ คลิปนี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้นะเนาะจ้ะ บ๊ายบาย